สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของเดินสายมูค่ะแน่นอนเลยนะคะว่าถ้าคุณผู้ฟังคลิกเข้ามาที่รายการของเราที่เดินสายมูนะคะคุณผู้ฟังก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนกับฝนนันทนาศรีมาเลยนะคะผ่านทางช่องทาง YouTube นะคะที่ช่อง RMUTP Live แบบนี้เป็นประจำเลยค่ะที่เราก็จะนำเรื่องราวสำหรับสาวกสายมูนะคะนำมาเล่านำมาบอกต่อให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันแบบนี้เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะจะพาคุณผู้ฟังไปไหว้พระแม่ลักษมีกันค่ะซึ่งแน่นอนเลยนะคะว่าพระแม่ลักษมีนั้นก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของความรักความงดงามความร่ำรวยนะคะเป็นองค์เทวีแห่งโชคลาภวันนี้ก็เลยจะพามาไหว้พระแม่ลักษมีตามรอยวีเจวุ้นเส้นวิริฒิพากันนะคะไปขอพรเฮงๆปังๆตามสาววุ้นเส้นกันค่ะ คุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้จักองค์พระแม่ลักษมีกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าพระองค์เนี่ยเป็นเทวีแห่งโชคลาภเรื่องของความร่ำรวยความงดงามแล้วก็ความรักผู้คนก็เลยเชื่อกันนะคะว่าหากพระแม่หากว่าเราเนี่ยไปไหว้พระแม่ลักษมีแล้วก็จะสำเร็จสมหวังดังที่ปรารถนาค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองเรื่องของความรักนะคะก็เลยทำให้มีสถานที่ไหว้พระแม่ลักษมีกระจายอยู่หลายๆแห่งเลยนะคะในประเทศไทยเราและหนึ่งในนั้นนะคะที่ฝนจะแนะนำวันนี้ก็คือพระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินโชตนารามค่ะที่สาวสวยวีเจวุ้นเส้นที่เรารู้จักกันนี้เองนะคะสาววุ้นเส้นเขาเป็นคนสร้างองค์แม่ลักษมีนะคะถวายที่วัดแห่งนี้ค่ะวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ฟังไปไหว้พระแม่ลักษมีกันที่วัดแห่งนี้นั่นเอง สำหรับพระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินโชตนารามนะคะก็ตั้งอยู่ที่แปดแปดสองซอยวัดไผ่เงินถนนจันทร์แขวงบางโครเขตบางคอแหลมที่กรุงเทพมหานครนี้เองมีพิธีบวงสรวงเบิกเนตรนะคะเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาจัดถวายโดยนางสาววิริฒิพาภักดีประสงค์ค่ะและคณะศิลปินนรเชษฐ์ชูสกุลก็เปิดให้สักการะได้ทุกวันเลยนะคะตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่มเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าผู้ที่สร้างพระแม่ลักษมีที่วัดแห่งนี้ก็คือวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ใช่ไหมคะ สาววุ้นเส้นเนี่ยก็เป็นทั้งดารานักแสดงเป็นนางแบบนะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่สมัยแบบอดีตจนทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นสาวสวยที่มีชื่อเสียงอยู่นะคะรวมถึงสาววุ้นเส้นเองก็เป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมายเลยก็ว่าได้จนกลายเป็นหนึ่งในเศรษฐีนีร้อยล้านไปแล้วเรียบร้อยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะในเรื่องความรักของเธอก็แฮปปี้ไม่น้อยเลยนะคะเพราะว่าก็มีคนรู้ใจอยู่ข้างๆนะคะคอย support อยู่ตลอดนั่นเองซึ่งวุ้นเส้นก็บอกนะคะว่าที่ผ่านมาตัวเธอเองเนี่ยเป็นสายมูอยู่แล้วนะคะเป็นมูเตลูแบบเต็มตัวเลยก็จะมูทั้งสายไทยแล้วก็สายพราหมณ์อย่างพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีแล้วก็องค์เทพต่างๆเรียกได้ว่าสาววุ้นเส้นก็พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความสบายใจในการทำธุรกิจอยู่เยอะทีเดียวซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ประสบความสำเร็จตามที่ขอเอาไว้เธอก็เลยมาสร้างพระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนที่ศรัทธานะคะสามารถที่จะมากราบไหว้ขอพรนะคะมาสักการะพระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินโชตนารามได้ สำหรับที่วัดไผ่เงินแห่งนี้ค่ะก็สร้างขึ้นมาประมาณสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งค่ะ ไม่ทราบนามแล้วก็ประวัติผู้สร้างนะคะแต่เดิมเนี่ยวัดแห่งนี้นะคะมีชื่อว่าวัดไผ่ล้อมแต่ว่าต่อมาค่ะทางราชการก็ได้เวนคืนที่ดินตำบลคลองเตยซึ่งก็เป็นที่ดินที่วัดเงินเนี่ยตั้งอยู่เพื่อที่จะสร้างท่าเรือกรุงเทพค่ะและด้วยเหตุนี้เองนะคะวัดเงินก็เลยได้รื้อเสนาสนะนะคะมาสร้างรวมกับวัดไผ่ล้อมแล้วก็เปลี่ยนนามใหม่นะคะเป็นชื่อว่าวัดไผ่เงินในสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปดค่ะต่อมานะคะทางวัดก็ได้อัญเชิญหลวงพ่อสำริดค่ะซึ่งเป็นพระประธานจากวัดโชติการามหรือว่าวัดพระยาไกรที่ได้กลายเป็นวัดร้างนะคะพร้อมกับย้ายเสนาสนะมารวมสร้างที่วัดไผ่เงินจึงเท่ากับว่าที่นี่นะคะเป็นการรวมสามวัดเข้าไว้ด้วยกันนะคะแล้วก็ได้เปลี่ยนนามใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นวัดไผ่เงินโชตนารามในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นั่นเองค่ะนี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาคร่าวๆของวัดไผ่เงินแห่งนี้นั่นเองนะคะซึ่งนอกจากพระแม่ลักษมีนะคะที่สาววุ้นเส้นมาสร้างถวายแล้วนะคะที่วัดไผ่เงินก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆที่สายมูทั้งหลายนะคะสมควรที่จะมากราบไหว้ขอพรกันอีกหลายอย่างเลยนะคะอย่างเช่นหลวงพ่อสำริดค่ะท่านเป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่มากแล้วนะคะแต่เดิมเนี่ยเคยประดิษฐานอยู่ที่วัดพระยาไกรมีความสัมพันธ์เป็นพระพี่พระน้องกับหลวงพ่อทองคำแห่งวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนั่นเอง หลวงพ่อสำริดนะคะท่านเลื่องชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ในทางค้าขายเรื่องของโชคลาภนะคะรวมไปถึงหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองด้วยรวมถึงยังมีท้าวเวสสุวรรณค่ะที่มีขนาดความสูง สองจุดเก้าศูนย์ เมตรประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าศูนย์วัตถุมงคลค่ะท้าวเวสสุวรรณนารายณ์ทรงครุฑนะคะก็จะช่วยเสริมเรื่องของโชคลาภขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปนะคะพระพิฆเนศค่ะความสูง หนึ่งจุดเก้าห้า เมตรค่ะเนื้อทองเหลืองนะคะมีสิบกรอาวุธครบมือที่สุดแห่งองค์มหาเทพแห่งความสำเร็จทั้งปวงค่ะชัยชนะเมตตาอุปถัมภ์ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์เรียกได้ว่ามาที่วัดแห่งนี้นะคะสายมูทั้งหลายก็จะได้กราบไหว้นะคะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแบบครบๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาไหว้พระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินโชตนารามนะคะก็สามารถเดินทางมาได้อย่างหลากหลายเลยนะคะจะมาโดยรถประสานประจำทางก็ได้ก็จะมีสายปอหกสองเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งนะคะรถไฟฟ้าก็สามารถมาได้เช่นเดียวกันค่ะลงที่สถานีสะพานตากสินนะคะเป็น บี ที เอส จากนั้นก็ต่อรถโดยสารประจำทางหรือว่าจะต่อรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็สามารถเรียกเข้ามาที่วัดไผ่เงินแห่งนี้ได้ด้วยส่วนใครที่ขับรถส่วนตัวมานะคะก็สามารถตั้ง จี พี เอส ไปที่วัดไผ่เงินโชตนารามแล้วก็สามารถจอดรถในวัดกันได้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะขอพรนะคะพระแม่ลักษมีเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องของการเงินการงานเรื่องของโชคลาภความร่ำรวยนะคะวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะฝนก็ขอนำเคล็ดลับที่เราสามารถนำไปใช้ขอพรกับพระแม่ลักษมีได้ทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ยอดฮิตของการไปขอพรพระแม่นะคะอย่างที่เกสรวิลเลจหรือที่วัดแขกนะคะหรือว่าที่วัดไผ่เงินแห่งนี้ก็ได้หรือจะเป็นการขอพรกับพระแม่ลักษมีที่บ้านก็สามารถที่จะนำเคล็ดลับนี้ไปใช้กันได้เลยค่ะโดยเคล็ดลับของการขอพรพระแม่นะคะก็ให้เราเริ่มจากการที่ให้เราเนี่ยแต่งตัวให้มีสีสันสดใสค่ะเน้นให้เป็นสีแดงสีชมพูสีบานเย็นนะคะสีส้มหรือว่าจะเป็นสีที่แบบสดๆฉูดฉาดไปเลยค่ะส่วนไอเทมอื่นๆที่จะเป็นอ c เซสซอรี่นะคะไม่ว่าจะเป็นกางเกงหมวกกระเป๋าเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้ขอให้เราแต่งตัวดูดีให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากเลยที่เราใส่ชุดนี้ออกมาอีกในหนึ่งนะคะก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นการให้เกียรติพระแม่นะคะให้เกียรติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะขอพรท่านนะคะให้เราได้สมหวังนั่นเองดอกไม้ที่จะนำไปสักการะพระแม่ค่ะควรจะเป็นดอกบัวเพราะว่าดอกบัวค่ะเปรียบเสมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่นะคะจะใช้หนึ่งดอกหรือสองดอกก็ได้แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยควรใช้แปดดอกเพราะว่าเป็นเหมือนกับการระลึกถึงพระอัฏฐลักษมีหรือว่าพระแม่ลักษมีแปดปางนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีดอกบัวจริงๆไม่เป็นไรนะคะเราสามารถที่จะใช้ดอกมะลิได้หรือจะเป็นดอกกุหลาบสีแดงหรือว่าดอกกุหลาบสีชมพูก็ได้เหมือนกันค่ะ การไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ ในวันศุกร์เนี่ยเราควรที่จะไหว้ที่สุดเลยนะคะ จะเป็นกี่โมงก็ได้ แต่ถ้าหากว่าใครจะไหว้พระแม่ลักษมีที่บ้าน ก็ควรจะเว้นช่วงเวลาตีสามเอาไว้ด้วย สิ่งที่ควรนำไปสักการะพระแม่ลักษมีนะคะ ก็คือชุดสาหลีแล้วก็ชุดเครื่องประดับ ส่วนผลไม้นะคะ ควรเป็นแอปเปิลแดง ห้าถึงแปด ผลขึ้นไป เพราะว่าเขามีความเชื่อกันด้วยนะคะว่าหากเราจะไปขอพระแม่ลักษมีเรื่องของความรัก เราอยากได้คู่ครองใช่ไหมคะ หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต หากเรานำแอปเปิลแดงไปไหว้พระแม่ลักษมี ก็จะช่วยส่งเสริมให้คนนั้นๆได้รับพรจากพระแม่ลักษมีเป็นพิเศษเลยค่ะ และเมื่อขอพรเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถลาของไหว้แล้วก็นำกลับมาได้เลยค่ะ การขอพรค่ะ ให้เราเริ่มบทสวดถึงพระพิฆเนศก่อนนะคะ ก็คือโอมศรีคเนสายะนมหา สามจบค่ะ จากนั้นก็ค่อยกล่าวบทสวดถึงพระแม่ลักษมีนะคะ โอมชัยศรีลักษมีมาตา อีกแปดจบค่ะ และเราก็จะเริ่มกล่าวกับพระแม่นะคะว่า วันนี้ข้าพเจ้าได้มาสักการะองค์พระแม่ลักษมีเทวี วันนี้ลูกได้น้อมนำสิ่งของมาถวาย แล้วก็กล่าวชื่อสิ่งของที่เรานำมาถวายแต่ละอย่างนะคะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งการทำแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่าเป็นการพูดคุยนะคะ เราก็ได้แสดงความจริงใจกับพระแม่ลักษมีด้วย แล้วก็คิดไว้เสมอเลยนะคะว่าเราต้องคุยกับท่านก่อน และเราก็ค่อยๆเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นแล้วก็เป็นยังไงบ้าง ซึ่งคำกล่าวตรงนี้นะคะ ฝนบอกเลยว่าไม่มีบทอะไรที่ตายตัวเลยนะคะ อยู่ที่ตัวของเราเองว่าเราอยากจะพูดคุย อยากจะเล่าเรื่องราว อยากจะขอพรท่านอะไรบ้าง ให้เข้ากับพรที่เราจะขอพระแม่ค่ะ แล้วเมื่อเล่าเรื่องราวต่างๆความเป็นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ค่อยขอพร กล่าวในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา สิ่งที่สำคัญค่ะ การขอพรนั้นควรมาขอพรทีละข้อนะคะ ในการมาสักการะหนึ่งครั้ง แล้วก็ขอพรสิ่งที่เราขอเนี่ยซ้ำๆจนกว่าจะได้สิ่งที่เราหวังเอาไว้ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่อยากจะเสริมดวงความปังนะคะ ทั้งเรื่องของความรัก ดวงการงานการเงินนะคะ ก็อย่าลืมไปไหว้ขอพรกับองค์พระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินโชตนารามกันนะคะ รวมถึงสถานที่ไหว้พระแม่ลักษมีอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาเราไปกราบไหว้บูชานะคะ ก็ควรที่จะไหว้ด้วยความตั้งใจแล้วก็จริงใจ แล้วก็ลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่เราต้องการด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเดินตามรอยนะคะ สาววุ้นเส้นนะคะ ที่เขาได้ไปสร้างพระแม่ลักษมีนะคะ ที่ถวายวัดไผ่เงินแห่งนี้ก็สามารถตามไปไหว้กันเลยนะคะ เราก็จะได้ปังๆ ทั้งเรื่องความรักเรื่องของการงานการเงินตามสาววุ้นเส้นกันเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปมูเรื่องอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ